สวัสดีค่ะ วันนี้ฝรั่งเขาขอมานะคะ อยากกินพะโล้ค่ะ ก็เลยต้มไข่นะคะ พอดีมีหมูนะ มีหมูติดกระดูก ซื้อมาแล้วก็แบ่งทำนะ เพราะว่าเยอะนะ ก็เครื่องก็มีผงพะโล้ไทยเนาะ ก็น้ำตาล มะพร้าว เกลือ ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เครื่องที่เราจะทำไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ อย่างมากก็อาจจะทุบอ่า อ่าเม็ดพริกไทย เม็ดผักชีลงนิดหน่อย แล้วก็ก้านผักชีนะคะ อ่า ก็แต่เราจะไปเอาหมูไปรวนก่อนนิดหน่อยนะ รวนเพื่อให้เขามีรอยกระทะนะ แล้วถึงจะจะใส่ผงพะโล้ลงไปผัดรวมนะฮะ แล้วก็ปรุงรสใส่น้ำอะไรก็ว่าไปนะฮะ จะรวนหมูกันนะคะ ตอนนี้เราก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะผงพะโล้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาหมูลงนะ หมูเมื่อกี้เรารวนเรียบร้อยนะคะ ไปคลุกเคล้าให้ทั่วนะ เราก็จะเพิ่มเม็ดผักชีแล้วก็พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะ ไม่เยอะนะ และนี่ก็คือผักชีสดนะคะ เราใส่ลงไปเลยนะ แล้วเราจะลองปรุงรสเล็กน้อยนะ ใส่เกลือไปสักครึ่งช้อนชานะ ไม่เยอะนะ เพราะเดี๋ยวจะเค็มเพราะว่าน้ำเขาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ยังไม่ใส่หมดนะ เราจะลองชิมดูรสก่อนนะ ว่าเค็มหรือเปล่าเนาะ แล้วความหวานเป็นไงบ้างนะ อืม ถ้าใส่เยอะกว่านี้อาจจะเค็มได้นะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อหมูจะนิ่มนะคะ เราถึงจะใส่ไข่นะคะ เพราะว่าไข่เนี่ยสุกแล้ว แล้วก็จะใส่ ปรุงรสเพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าจะเพิ่มอะไรบ้างนะคะ เคี่ยวไปก่อนสักพักหนึ่งเหมือนกันนะ นี่เอาไข่เริ่มเอาไข่ลงนะคะ แล้วก็จะปรุงรสเพิ่มนะคะ ใส่ชูรสไปหน่อยนะ เดี๋ยวพอเขาเดือดแล้วจะชิมใหม่นะคะ ว่าจะใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็อาจจะเสร็จนะ ก็คงทานรับประทานได้นะ เดี๋ยวทำพริกน้ำปลากับข้าวเหนียวไอ้ข้าวสวยร้อนๆนะ ก็น้ำก็งวดลงแล้วนะคะ ส่วนเนื้อก็นิ่ม น่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวจะปิดไฟแล้วก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวทำน้ำพริกพริกน้ำปลาหนึ่งถ้วยว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เสิร์ฟได้แล้วนะคะ มีพริกน้ำปลาด้วย รสชาตินี่พะโล้หวานนำนะ อันนี้ฝรั่งขอมานะคะ ก็เลยต้องทำให้เขาเนาะ เพราะว่าเขาชอบทานนะ ใส่ไข่สี่ฟองเนาะ รสชาตินี่กลมกล่อมนะ แต่เครื่องปรุงง่ายนะ ใส่แค่เกลือ น้ำตาลชูรสแค่นั้นนะ ผงปรุงรสเล็กน้อยก็ได้ค่ะ ถ้าชอบนะ แต่น้ำปลาไม่ต้องเลยนะคะ รสชาตินี่ได้เลยนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ พริกน้ำปลานะ มะนาวโอ้ย ใส่น้ำตาลชูรสนิดหน่อยนะ โอ้โอ้โห อย่าบอกใคร ถ้าชอบคลิปนี้นะเพื่อน ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วอย่าลืมนะ คอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ เลิฟๆนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ รักษาสุขภาพกันทุกท่านนะคะ โชคดี ร่ำรวยเงินทองนะคะ บายค่ะ